ไปนะไงนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกโฟกัสไปก่อนนะคะ
เอาไปนะ
ไปจ้า
พี่พี่จ๋าทำงานเหมือนเป็นหนี้
ครับ อะไรนะครับผม
ทำงานเหมือนเป็นหนี้
ทำงานเหมือนเป็นหนี้ ก็ถ้าว่างก็ลงคิวครับผม แต่คิวว่างก็ลง
อย่างวันนี้วิ่งวิ่งกี่งานพีพีวันนี้สามสี่งานเลย
วันนี้สามงานครับ ก็
ชีวิตในชีวิตเยอะสุดแล้วมีกี่งานช่วงนี้พี่
เยอะสุดแล้วครับผม ถ้านับแบบว่า ซ้อมด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยก็อาจจะแบบห้างานอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้านับกับแบบการซ้อมเป็นงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็สี่งานห้างานครับ
การการที่เรามาทำงานเยอะอย่างนี้เราต้องดูแลตัวเองยังไง
มีเวลา
ก็ครับผมที่จริงเราต้อง manage ชีวิตแหละครับหมายความว่าคือพี่ก็จะส่งคิวคิวงานก็จะเช็คพี่มาอันไหนที่พี่รู้สึกว่าโอเคตัวเรา load เกินไปแล้วเราเราไม่สามารถรับได้แล้วเราก็จะบอกพี่ๆเขาตรงๆเลยว่าเออพี่ไม่สามารถรับงานวันนี้เพิ่มได้อีกแล้วนะเพราะว่ามันมันเหนื่อยแล้วเราต้องพักเพื่อให้งานต่อไปในอีกวันหนึ่งของเราเนี่ยมันมันดีด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ต้อง balance ให้ดีๆครับ
ยืนยันว่าเรา balance ชีวิตอยู่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดรับทุกงาน
balance balance อยู่ครับไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีก็ก็ได้
มันกระทบอะไรสุขภาพไหม
อะไรนะครับ
ปฏิเสธบ้างไหมคะ
ปฏิเสธก็มีครับผมอ่ะเราถ้าถามจริงๆที่พี่ปฏิเสธก็ก็เยอะอยู่สมควรครับ
อย่างวันนี้ก็หลายงานนะคะ ตอนเย็นก็มีอีก
วันนี้สามงานครับวันนี้งานแรกครับ
ที่เวลาดูงานว่างานไหนสมควรไปหรือไม่พี่ใช้เกณฑ์ไหนในการเลือกเลือกงาน
ก็ก็อยู่ด้วยเวลาด้วยครับผมว่าเราเราสามารถไปทำงานเขาให้ได้เต็มที่หรือเปล่าคือเวลาพี่รู้สึกว่าพี่ไปทำงานงานหนึ่งเนี่ยพี่อยากจะเต็มที่กับงานงานนั้นด้วยอยากโฟกัสกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูตามความเหมาะสมด้วยแล้วก็ดูว่าเอองานของเขา matching กับไลฟ์สไตล์เราจริงๆหรือเปล่าคือถ้ามัน matching กันจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่สามารถไป present แบรนด์ของเขาได้พี่สามารถไป present งานของเขาได้เต็มที่ครับผมถ้าไม่งั้น คือถ้าสมมุติเราเราไม่ได้เราไม่ได้ match ไลฟ์สไตล์กับกับสิ่งที่เขาเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเวลาเราพูดไปมันอาจจะดูแบบไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
เอาจริงๆพี่มีผลกระทบกับสุขภาพสุขภาพสุขภาพบ้างไหมสุขภาพตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่ไหม
ก็ก็ยังแข็งแรงดีครับผมก็ถ้ามีเวลาพี่ก็จะพักผ่อนให้เต็มที่อยู่แล้วว่าเวลาเราเลิกงานอย่างเงี้ยสมมติอาจจะเลิกสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็รีบกลับบ้านแล้วก็ไปนอนครับผมนอนให้เต็มที่หรือไม่ก็ถ้าสมมุติงานอยู่ใน location ไหนๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะหาที่ไปนอนใกล้ๆ location ด้วยเราจะได้เพิ่มเวลาการนอนเรามากขึ้นด้วยครับ
ตัวช่วยเสริมพวกวิตามินอะไรอย่างนี้พี่พีเราต้องบำรุงไหมครับ
บูมไอซีเหรอครับเอ้ยวิตามินใช่ไหมครับก็ก็มีกินอาหารเสริมครับผมมีมีคือมันอยู่ที่การเลือกทานด้วยครับอย่างตัวพี่เองพี่ก็เลือกพยายามเลือกทานของที่มีประโยชน์ต่อตัวพี่เองอยู่แล้วด้วยครับผมก็พยายามเลี่ยงอะไรที่มันแบบว่าจะทำให้เราแบบเจ็บคอหรือว่าแบบ รู้สึกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามพยายามเลี่ยงอยู่ครับ
อย่างพี่บิวบ่นเป็นห่วงบ้างไหมฮะ
อะไรนะครับ
พี่บิวบ่นเป็นห่วงบ้างไหมฮะ
ใครเป็น
พี่บิวห่วง
พี่บิวกิ้น
บ่นเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงไหม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็อาจจะมีห่วงบ้างครับพี่ก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ไม่สบายด้วยเพราะว่าเหมือนเขาพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระทบต่อเสียงเขาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นห่วงครับก็ห่วงกันเสมอครับผม
พี่จะหาเก็บภาพเพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนบ้างไหมไม่ใช่แบบการพักผ่อนด้วยการนอนแต่ไปไปเปิดชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหมือนพี่สไตล์พี่ที่ชอบเที่ยวหรือว่า
ก็ชอบเที่ยวอยู่แล้วครับผมก็เวลาพักผ่อนก็ก็พยายามหาครับก็พยายาม manage เวลาให้มันเหมาะสมนั่นแหละครับผมก็เราเราเรามีหน้าที่ตรงนี้เรารับผิดชอบงานเราให้เสร็จก่อนแล้วก็เวลาพักผ่อนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าไปก็จะไปแบบฉ่ำๆอะไรนะครับ
มองไว้ที่ไหนครับ มองไว้ที่ไหนครับ
plan plan ไว้บ้างไหมครับว่าเอ้ยจังหวะนี้เราจะไปเที่ยวพักผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ plan ไว้ไปเที่ยวพักผ่อนน่าจะแบบปลายปลายปีเลยครับผมอาจจะไปต่างประเทศแต่ว่ายังยังไม่ได้เลือกประเทศเลยครับแล้วก็รอดูงานตรงนั้นอีกทีด้วยว่าอะไรตรงนั้นมันจะมีโอกาสอะไรเข้ามาหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงเที่ยวถึงช่วงสิงหานี่เราไป Super Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นจะหาเก็บบ้างไหมฮะว่าเออไปเที่ยวพักผ่อนกันเลยบิวกิ้นก็ไปด้วยเออจะได้ไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนด้วยกัน
ครับก็ที่จริง plan กันอยู่ว่าที่จริงเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับเลยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันมีตารางงานบางอย่างที่เราก็ลงไปแล้วด้วยเราก็อาจจะต้องกลับมาแบบภายในวันไหนอะไรยังไงอีกทีก็เดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันครับผมเพราะว่าไม่ไม่งั้นมันจะแบบว่าพอเราเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาทำงานเลยงานอาจจะไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยขอดู gap เวลาว่าถ้าว่างจริงๆแล้วมีกลับมาแล้วเรามีเวลาพักสักสองวันแล้วเราค่อยไปทำงานอะไรเงี้ยอาจจะไปครับอาจจะเที่ยวต่อครับ
มีโอกาสคุยกับบิวกิ้นไหมครับเผื่อวางแผนร่วมกันว่าเอ้ยเออมีเก็บว่างจะได้ว่างพร้อมๆกันจะได้กลับบินไปบินมา
ก็มีคุยกันครับผมก็ก็ได้ได้คุยกันแล้วแหละว่าถ้าจะอยู่ต่อจะอยู่กี่วันหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
ทำงานอย่างนี้มีแบบตั้งเป้าจะซื้ออะไรเป็นของขวัญตัวเองหรือเปล่าคะ
เอ่อพี่ว่าไปพักผ่อนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดครับผมก็ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเออที่จริงอยากได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่เข้ามาเราอยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยแล้วก็เราก็อยากจะเป็น experience ใหม่ๆด้วยเพราะว่าตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าพี่ก็ยังมีประสบการณ์ที่น้อยมากๆกับการทำงานตรงนี้ครับผมก็เลยอยากจะแบบรับงานลองรับงานดูหลายๆแบบดูครับผมแล้วก็มา explore กันดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะพัฒนาเรายังไงได้บ้างหรือว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับ
หลังๆนี้รับงานเกี่ยวกับคอนโดบ่อยเป็นงานอสังหาริมทรัพย์บ้างไหมลูก
พี่จะเป็นประธานบริษัทก็ก็งานงานคอนโดก็ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่เราเราเราอินกับ building พวกนี้นะครับผมหมายความว่าตัวพีเองพีเป็นคนชอบนอนโรงแรมพี่ชอบอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเปิดคอนโดหรือว่าการทำอสังหาต่างๆเนี่ยมันมันก็ matching กับไลฟ์สไตล์พีดีด้วยแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่สนใจในด้านนี้อยู่ด้วยครับ
งั้นถ้าพอมีโอกาสที่ก็พี่อาจจะเข้ามาลงทุนทางด้านอสังหาอยู่พอมีโอกาส
พี่ริต้าเขาบอกเขาจะให้พี่แล้วหนึ่งห้องถ้ามีถ้ามีโอกาสจะลองศึกษาดูครับแล้วก็ลอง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 ศึกษาแล้วก็ลองลงทุนดูบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมเล็กๆน้อยๆครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับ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  ครับผมได้ครับ
พี่พี่น้องขอฝั่งนี้ ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ
ครับ
พี่กล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะพี่พีขยับมาด้านนี้หน่อยลูกโอเคครับอ่ะต้องพี่นะครับ โอ้ น่ารักมาก mini heart ให้พี่หน่อย mini heart ให้พี่หน่อยโอเค โอเคอ่ะ mini heart จ้า mini heart วิดีโอให้พี่หน่อยลูกวิดีโอนะ วิดีโอ
ขอบคุณครับ
ดุกดิกดุกดิก
ขอบคุณครับครับ
พี่พี่ขอฝั่งนี้ใหม่นะครับ
บูมเมอแรงได้เลยพี่พี
เอียงตัวให้น้องนิดนึงอ่าโอเคหนึ่งสองสามโอเคครับผม
บูมเมอแรงเลยดุกดิกดุกดิก บูมเมอแรงบูมเมอแรงบูมเมอแรงแล้วก็บูมเมอแรงอีกที ดีดีเออบูมเมอแรงดุกดิกดุกดิก โอเค
เลยครับ
ขอบ
ขอบคุณนะฮะพี่พี่ขอบคุณครับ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 
พรุ่งนี้
เจอกันตอนเย็นนะฮะ
พรุ่งนี้อีกพีพีพรุ่งนี้เลโก้พรุ่งนี้ด้วย
อ๋อใช่พรุ่งนี้เลโก้อีก
แต่พรุ่งนี้ไม่ได้เพราะว่าไปเลโก้พรุ่งนี้ จะไปต่อเลโก้กัน เออ ไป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 
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะพี่กรณ์คุณกรณ์ บายบายพี่พี